แม่อยู่บ่แม่ออกมาหาตูตาและกะตอมแต้มแน่แม่
โอ้ มาแล้ว
วาสนาได้ยินแจ้ง แสลงใจเด้อฟ้าสอง
แม่มาแล้วลูกแม่มา
ตาเหลียวมองลอดผ้าม่านใจสะท้านสั่นสาย บังแล้วคือจังอายชายพี่บุญจันทร์
ผัวเด้อ ผัวทางพี้เด้อ บ่เป็นผู้นี้เด้อ ว่า
บังแล้วคือจังอายชายพี่บุญจันทร์
กลับบ้านบ้านทวาส
มีเรื่องหยังสำคัญจังรอหามาพ้อ ตัวฉันพอมองฮู้ความเอ็นดูแก้มสังเวช ย่านแต่เกิดเหตุหายเขาเห็นฮู้สิบ่ดี
เอามื้อนี้คือลำดีแท้
คันเป็นลักษณะนี้เฮียหลีพี่สิสงสัย
ว่าคือว่าสิเนาะ
ย่านเขาเห็นความในสิคมไปแถลงสี
แม่ แม่จำตูตาตอมแต้มลูกของแม่ได้บ่แม่
การพวกคุณมานี่ ประสงค์มีอันใดแน่ สร้างบ่ย่านโลกแพ้ เหลียวบังแน่ เจ้าของเป็นร้อยลา ส้มผีป่าให้ดวนนี้ หมู่เวรเอ่ย
แม่ หนูบ่ได้เป็นโควิดเด้แม่
พวกขอทานบ้าบ้าหน้าต่ำอันธพาล สร้างมาค้านวอนขอก่อกวนให้ไว้บุญ
เฮ็ดจังซั่นกับ
เฮ็ดให้สูนในยามนี้ในราตรีดึกดื่น เฮ็ดให้ตื่นให้ท่วงมาตัดพ้อต่อถาม มาถามหาแม่มึงอยู่ไส ไผเป็นแม่มึงอยู่นี่ฮะ
เอ้า บ่แม่นแม่วาสนาบ่นี่นะนะ
มึงอย่ามาเว้าเด้ บ่เคยมีลูกมีผัว
กลับบ้านนะไป
สิกลับจังไหน
พอ พอ พอ
อย่าเอามือ
ไม่หยังอีกลูก
มาจับนะ
อันนี้ก็ลูกติ
พอ พอ เอากับลูกตัวเราก็เป็น
ตูตากับตอมแต้ม
แต้มเนาะ
เอาว่าเป็นเฮียหลีบ่นี่ ว่าเป็นเฮียหลีบ่นี่
ตูตา จำแม่ของเฮาได้บ่ตูตา
โอ้ย แม่ เมือบ้านกินป่นกุจีอยู่บ้านเฮาแม่เอ้ย
สิมาจังได๋
แม่นแม่ของเฮาบ่ล่ะ
อีหยังป่นกุจีบ่ฮู้จัก บ่เคยกินจักเทื่อ
บ่ฮู้จักกุจีติอยู่
บ่ บ่ บ่
โอ้ เนี่ยมัน
หาเว้าแถวนี้
โอ้ย เนี่ยมันม่อนขี้ควายน่ะนะ
อะไรม่อนขี้ควาย
เอ็มกุจี
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จัก
แม่วาด แม่วาด แม่วาดก็เป็นผู้จังซี่แม่
เอาลูก
อย่ามาจับ